อ้าวพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างบิ๊กครับผมวันนี้มาดู Toyota Vigo ครับผม Vigo Ligo อาการเบื้องต้นมาเครื่องสั่นครับเวลาดับเครื่องสตาร์ทเครื่อง เนื่องจาก นี่ครับ แท่นเครื่องขาดครับผม เนี่ย ขาดออกจากกันเลยครับ สองฝั่งเลยครับ นี่ครับแท่นเครื่องขาดสองข้างเลยครับแล้วก็แท่นเกียร์ เดี๋ยวรอเปลี่ยนแท่นเครื่องเสร็จเดี๋ยวเปลี่ยนแท่นเกียร์ต่อครับ นี่ครับ Toyota Vigo สตาร์ทตอนเช้าๆเครื่องสั่น ดังตัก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  ว่างๆก็ตรวจเช็คกันบ้างครับผม นี่ครับแท่นเครื่องเปลี่ยนไปเรียบร้อยฝั่งนี้ นี่ครับแท่นเครื่องใหม่ครับ ใส่เข้าไปแล้วครับเรียบร้อย รอขั้นตอนการประกอบอย่างเดียวครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยขอบคุณครับ